สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ่ฮู้บ่หันนะครับ นี่ก็เป็น ช่วงเย็นของวันศุกร์แล้วเป็นช่วงที่ผมรอคอยมาตลอดทั้งสัปดาห์นะครับเนื่องจากคลิปที่แล้วเราถ่ายกันวันอังคารครับและทีนี้คือเกิดปัญหานะครับผิดพลาดทางเทคนิคที่ไมค์เสียงไม่เข้าไมค์ครับเข้าแต่ช่วงแรกผมนี่แบบหูชิบหายเลยนะครับผมเลยต้อง มาไปอีกทีในวันนี้นะครับตอนนี้ครับผมอยู่ที่รั้วทางข้างโรงเรียนชุมวิทยาคมนะครับก็น่าจะรู้อยู่แล้วคือเขาจะเก็บ มอเตอร์ไซค์กันไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าหากว่าใครเอามอเตอร์ไซค์มาเขาก็จะให้เก็บไว้เพื่อกันขโมยจริงๆมันก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละคุณจะพูดทำไมวะเนี่ยนะครับหน้าต่างโรงเรียนนี่ผมจะบอกไว้เลยว่าห้อง321ผมจะเปิดหน้าต่างไว้ห้องนึงนะครับ เข้าไปได้เลยในห้องจะมี
ห้องกูไม่ใช่เหรอ
ทีวีฮะ
ห้องกูไม่ใช่เหรอ
ห้องกู
321
328กูขอโทษนะครับจะมีหน้าต่างเปิดอยู่บานหนึ่ง ซึ่งหน้าต่างเนี่ยมันพังครับมันยังไงมันก็ปิดไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าจะเข้าไปข้างในก็จะมีทีวีอยู่นะครับแล้วก็จะมีพระมีพวกหินออร์แกนิกหินอะไรพวกนี้ใครอยากได้เอาไปขัดขี้ใครเอาไปมุงหลังคาบ้านอะไรก็เอาไปทำนะครับ
100 ปี
ก็ ฮะ
100 ปี
หิน100 ปีนะครับหินบีก็มีนะหินบีก็มีนะครับเดี๋ยวเราจะไปเซเว่นกันแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะถ่ายไประหว่างทางนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดู ผมได้ระหว่างที่ผมเดินมานะครับผมได้เจอกับรถลุงศิลป์ครับผมก็ลุงศิลป์เขาจอดให้ขึ้นครับผมก็เลยขึ้นมาเพื่อที่จะย่นระยะทางในการไปนะครับ ก็ตอนนี้ครับเราติดไฟแดงอยู่ครับหันไปดูครับถึงแม้มันจะเป็นไฟเขียวก็เถอะนะครับแต่ตรงที่กูติดมันเป็นไฟแดงครับ เป็นที่ตั้งแต่ผมอยู่ที่นี่มาผมไม่เคยเจอไฟแดงมาก่อนเลยนะครับ ถึง ไม่เคยเจอไฟแดงมาก่อนเลยจริงถึงกูจะติดกูก็เข้าซอยนี้ครับอ้อมแล้วก็มาออกข้างหลังเอานะครับ ผมก็อยากสัมภาษณ์ตำรวจเหมือนกันรู้สึกแม่ผมก็จะบอกว่าเขาจะไปตั้งด่านตรงนั้นกันแล้วนะครับเพื่อที่จะดักคนไม่ให้ไปครับถ้าหากว่า ใครรู้อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องมาไม่ต้องไปทางนะครับอย่าหนีนะครับหมวกกันน็อกอะไรพวกนี้ครับยังไงเขาก็จับได้อยู่ดีครับ แล้วก็ เสียเงินด้วยนะไม่ปลอดภัยนะครับโอ้โหบอสกูมีสาระครั้งแรกว่ะ กูมีสาระครั้งแรกว่ะกูได้ลงการ อย่างไรว่าการขับขี่อย่างปลอดภัย เดี๋ยวเราจะถึงเซเว่นกันแล้วครับครั้งนี้เราจะโชว์การกดซาลาบี้แก้วเล็กครับแก้ว12 บาทให้ได้ราคาแบบแบบคุ้มค่าที่สุดนะครับไปชมกันเลยครับอันนี้ครับเราอยู่หน้าเซเว่นแล้วนะครับถึงจริงๆมันจะไม่ใช่หน้าเซเว่นก็เถอะนะเพราะว่าจริงๆจะพูดให้ถูกมันเป็นหน้าซิงเกอร์หรือจะหันมาข้างหลังก็จะเป็นหน้าร้านทองนะครับคือเขาไม่ให้เราถ่ายในเซเว่นครับอาทิตย์ที่แล้วที่ผมลองคราวที่แล้วที่ผมลองไปถ่ายครับเขาแบบ มาเตือนผมนี่แบบอายขายขี้หน้ามากเลยนะเพราะว่าเขาอาจจะเป็นกฎหรือเป็นระเบียบหรืออะไรของเขานะเขาเลยไม่ให้เราไปถ่ายนะครับก็ เราคงต้อง ถ่ายอยู่รอบนอกก่อนแล้วก็ค่อยไปถ่ายข้างในนะเอ้ยไม่ถ่ายข้างในไม่ได้ครับพอเรากดออกข้างนอกเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันข้างนอกนะครับนี่นะครับเราก็ได้กลับมาจากเซเว่นแล้วนะครับ ก็คง ไม่มีอะไรมากนะครับก็กลับมาด้วยความอนุเคราะห์ของรถลุงศิลป์นะครับ เดี๋ยวภาพเหตุการณ์ระหว่างที่นั่งรถมานะครับ ก็ไปชมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้คุณน็อตเอารูปมาขึ้นนะครับ ให้กูทำรูปอีกทีไหมเนี่ย การเปิดเรียนดีกว่าเปิดเรียนเนี่ยเปิดมาได้3 อาทิตย์แล้วประมาณนั้นกูไม่รู้ว่ามากี่อาทิตย์หรอกเพราะกูไม่ได้นับนะครับรู้สึกยังไงบ้างกับช่วงที่เปิดเรียนมาเนี่ย
มัน ยังไงพูดไม่ถูกแค่เปิดเรียนมาวันแรกนี่ก็คือ
บอสจะแดกไหมอะบอส
ก็เปิดเรียนวันแรกมานี่คือเริ่มตั้งใจเรียนแล้วเริ่มตั้งใจเรียนแล้วพอวันที่สองปุ๊บตั้งใจเรียนเหมือนกันแต่ไม่ตั้งใจทำการบ้าน หมายความว่าก็คือการบ้านที่ให้มาเนี่ยดองไว้
อ๋อคือตั้งใจเรียนแต่ไม่ตั้งใจทำการบ้านแล้วการบ้านไปทำมาตอนท้ายเทอม
ทำวันเสาร์อาทิตย์เลยก็ได้ว่างๆก็ทำ
มึงแน่ใจนะ วันเสาร์นี้มึงยังนัดมาเล่นไฮโลบ้านกูอยู่เลยเอ้ย แต่ใครอ่ะนี่เด็นี่เด็นะไอ้นักเต้นนี่แหละนักเต้น ชื่ออะไรนะน้องปอนใช่ไหมครับมึงเอาหูฟังออกก่อนครับ มานี่อยู่ม.2แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อไวนะอยู่ม.2แล้วนะได้มาเต้นใช่ไหมเมื่อวานนี้มาเต้นใช่ไหม
ครับ
พี่ไม่ได้อยู่เมื่อวานนะไม่สบายนะครับจริงๆคือกูขี้เกียจมาโรงเรียนนะครับมาเต้นเมื่อวานนี่รู้สึกยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็ ภูมิใจครับผม
ภูมิใจ นะครับภูมิใจนะครับก็ไม่อยากจะถามมันนานนะเดี๋ยวมันจะคิดว่าถามทำกูทำเหี้ยอะไรนะครับ ไปถามคนต่อไปอะไรนะครับ น้องครับน้องครับ น้องอยู่มอะไรแล้วครับเนี่ย
ม.2ครับ
ม.2ครับอ๋อแปลว่าปีแล้วอยู่ม.1ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อโอเคครับไป น้องเคยดูรายการพวกพี่ไหมเนี่ย ไม่เคยดูนะครับเฮ้ยรายการที่โด่งดังมากเลยเนี่ยนาซาเคยมาเอายังไงดาวเทียมมาส่องเพื่อที่จะดูพวกพี่ยังไงถ่ายรายการกันก่อนที่จะ on air เลยเนี่ยอยู่ม.2ครับม.2ห้องอะไรครับ
ห้องหนึ่งครับ
ห้องหนึ่งอ๋อเอ้ยเอาไอ้นี่ว่าลูกศิษย์กูอนุมามันใช่ไหม <laughs> เหมือนเขาไม่เล่นกับกูเลยวะเด็กก็แบบงงๆอ่ะกูก็ลืมบอกเขานะให้มาดูรายการบ่ฮู้บ่หันโอ้โหนะครับชื่อรายการบ่ฮู้บ่หันนะครับแฟนคลับนี่ครับนี่แฟนคลับนะครับคุณอุทัยสังเวียนนะครับไม่อยากจะบอกเลยว่าพ่อก็ชื่ออุทัยแม่ก็ชื่อสังเวียนนะครับสังเวียนนะสังเวียนนะอีไทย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  เฮ้ยกระลาดหน้ากล้องนะเนี่ย เฮ้ยไอ้สัส เฮ้ยใจเย็นๆ ผมขอโทษพี่ ถ่ายแล้วเหรอ นะครับก็เดี๋ยวเราจะลองไปสัมภาษณ์ตำรวจดูแล้วโอ้โหจริงๆผมไม่อยากไปสัมภาษณ์นะเนี่ยกลัวถือไหมวะถือแป๊บนี้ถือแป๊บผมไม่ค่อยอยากไปสัมภาษณ์แล้วเขาพูดอยู่กลัวเขาจะแบบว่ามึงจะสัมภาษณ์เขาจะเชี่ยอะไรควักปืนออกมายิงชิปรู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  อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ต้องด้วยสปิริตของพิธีกรนะครับเราเลยต้องลองเดินไปสัมภาษณ์ดูนะครับ นะครับผมสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับเนี่ย พี่นี่เป็นตำรวจอยู่ตรงสนตรงนี้ป่ะครับ
ผมเรียกสนเนาะถ้าภูธร
อ๋อเรียกว่าอะไรครับ ภูธร
เรียกว่าสภ
สภนะครับก็คือพี่อยู่ตรงสภลุงน้าอยู่ตรงสภตรงนี้ป่ะครับเนี่ย
อะไรนะ
น้าอยู่ตรงสภตรงนี้ป่ะครับเนี่ย
ไม่อยู่บ้านหัวขวา
อ๋อครับบ้านหัวขัวห้วยยางขาม
ผู้จังหาม แต่ว่าที่ทำงานอยู่ที่สภ
อ๋อครับแล้วมาแถวนี้นี่มาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อมาตรวจสอบรถ
อ๋อครับมาตรวจสอบรถ
ที่แบบไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนสองรถมาจากที่อื่นเด็กไม่ใช่เด็กโรงเรียนพิทยาคม
อ๋อครับ
เพื่อป้องกันการมีเรื่องไงเขาตีหัวกัน
คือตอนแรกผมนึกว่าน้าเป็นสภอยู่นี่ไงผมจะมาถามเรื่องไฟแดงประมาณว่ารู้สึกยังไงบ้างครับที่น้าตั้งตรวจจุดไฟแดงแล้วคนเขาก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอ้อมกันอะไรเงี้ยครับ
ถ้าเป็นกลางวันนี่ส่วนมากเขาจะ เน้น การจัดระเบียบเกี่ยวกับการไม่สวมหมวกนิรภัยเนาะเพื่อป้องกันอันตราย ถ้าใครไม่สวมหมวกนิรภัย หรือว่าคนซ้อนเดี๋ยวนี้เน้นคนซ้อนด้วยเมื่อก่อนคนขับอันนี้คนซ้อน ต้อง มันต้องตรงแยกแดงว่ามันคือมันจุดที่ว่ารถมารวมกันเยอะ มันก็คือโอกาสที่เราจะมีโอกาสเจอคนที่ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรเยอะ
อันตรายจะเยอะใช่ไหมครับ
มันจะไม่สวมหมวกบางทีเราจะไปไล่บนถนนมันทำไม่ได้
ผมก็เคยเจออยู่เหมือนกันครับที่นั่งรถกับลุงสิงห์จะกลับบ้านอันนี้เขาก็ขับมอเตอร์ไซค์กันมาเหมือนจะแข่งกับลุงสิงห์เหมือนแสดง The Fast กันอยู่อะไรประมาณนี้แล้วอยู่ดีพี่แกก็ความพุ่งแฮนด์มอเตอร์ไซค์กระจายครับแต่คนนี่ลุกขึ้นมาเดินต่อได้เฉย นะครับอยากจะให้น้าเขานะครับฝากทิ้งท้ายเกี่ยวกับการใช้ถนนนะเรื่องความปลอดภัยนะครับ
เขาความปลอดภัยบนถนนเนาะ ทางถ้าเป็นนักเรียนยังไม่มีรถยังมีรถยนต์ใช่ไหม มอเตอร์ไซค์เนี่ย คือรถจักรยานยนต์เนาะอยากจะขอฝากว่าหนึ่งให้สวมหมวกนิรภัยนะครับเพื่อป้องกันอันตรายของตัวเก่าเนาะตัวเอง ทั้งคนขับทั้งคนซ้อนสอง ลดความเร็วลงหน่อย สามเสียงดังเนาะ สี่ ถ้ามีอุบัติเหตุหรือว่ารถอะไรเงี้ยขอให้ช่วยโทรศัพท์หรือว่าแจ้ง191หน่อย จะได้เร็วกว่าเนาะ ถ้า แล้วก็พวกระเบียบ ที่เกี่ยวกับการขับรถให้ มีวินัยหน่อย ครับ ช่วยสร้างวินัยให้กับตัวเก่าอ่ะหมายถึงว่าไม่ใช่เราหลักจะไปก็ไปบางครั้งดูรถตรงข้ามด้วยว่าเขามาทางผิดหรือว่าทางถูกบางครั้งบางคนจะไปอย่างเดียวเนาะ จะขี่ไปอย่างเดียวดูเลยบางคนยังไม่รู้เลยบางครั้งมีไฟแดงบางทีบางคนก็ผ่าไปเงี้ยมันจะเจอแบบคนที่เขาทางถูกอะเวลาไฟเขียวมามันจะชนมันจะเกิดอุบัติเหตุเนาะ
ครับเกิดเป็นโกโก้คันเลยเลย
มันบางทีบางคนไม่เคยออกมามันเจอไฟแดงบางครั้งเขาไม่รู้ แต่ จะฝากไว้เรื่องใหญ่คือหมวกนิรภัยเนาะให้สวมใส่ทั้งคนขับทั้งคนซ้อน เพื่อจะได้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุช่วยได้เยอะ เนาะเรื่องนี้แล้วก็เป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยเนาะ ฝากไว้
ก็นะ
กับนักเรียน
ครับก็ฝากนะครับเน้นเรื่องหมวกนิรภัยนะเรื่องความปลอดภัยนะหันไปมองข้างหน้าหันไปมองหน้าครับ จ้าจ้าชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรครับเนี่ย เขาบอกว่าเรื่องความลับปรึกษาเขาได้ขอบคุณครับ ครับก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะไม่มีอะไรแล้วสวัสดีครับ